โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาป๊อป Channel และใน EP นี้เราเดินทางมาถึงเป็น EP ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก EP ที่ 1 ผมเล่นเป็นปู่กราฟเนาะ ปู่กราฟหลังบัฟ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็น gameplay อย่างเดียว แต่ผมไม่ได้สอนอะไรเลยนะ คลิปนี้ก็คงไม่ได้สอนเหมือนกันครับ คงจะมาโชว์แค่ gameplay อย่างเดียว ใน rank ต้นๆนะ ฝีมืออาจจะไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ก็ จะพัฒนาและปรับปรุงตัวไปเรื่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำหรับ FC และคนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ ที่เข้ามาแล้วกด Subscribe และกดไลค์ให้ หรือเข้ามาดูแล้วก็ตาม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู ครับ ก็ยังไง EP นี้ผมจะมาเล่นเป็น ลูฟี่ EX นะครับ เผื่อว่าจะได้เจอกับ King แล้วก็ Queen ที่เป็นสีแพ้ทางใน meta นี้ เขาเข้ามาในตู้เพื่อที่จะเอามาตบ meta ปัจจุบันก็คือนิกะนะครับ เกียร์ 5 เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันมาดู gameplay กันเลย ได้มาเจอกันใน map Thriller Bark อย่างนี้ อ้าว แต่ว่าไม่เจออะเราไม่เจอ King กับ Queen อะเราเจอ นิกะ 2 แม่ใหญ่ 1 แล้วก็โซโล 2 ผมว่าผมไหวนะ แต่ว่า step การฆ่านิกะนี่มันอาจจะยากไปหน่อยนึง แต่ก็ เดี๋ยวมาดู skill play กันเอาว่าจะมีจังหวะไหม เพราะของเราก็มีนิกะเหมือนกันนี่ เรามีนิกะ 2 อ้าว แล้วเปิดมาด้วยคิดรอด้วย ยังไงก็สู้ได้แน่นอน สู้ skill play ไม่ได้ก็น่าจะสู้ธงได้แล้วปะ มีตัวพลิกเกมเหมือนกันอ่ะ นะ เดี๋ยวรอโหลดก่อน ไม่รู้ใครโหลดช้าบ้าง กดโกรธแล้วเหรอ โซโลอย่าเพิ่งกดโกรธอย่าเพิ่งกดโกรธ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย มา เริ่มกันเลย ไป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  มากับผมสิ แม่อยู่กันทำไมสองคน ไปเลย ไปเลย ธงบนสำคัญกว่า แบบนี้นะ เอายังไงนิกะเอายังไง คามินารีโอเคพลาดก็เสร็จกันไปสเน็กแมนเอ้าผมก็พลาดว่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลยช่างมันเถอะมา เรายังมี skill 2อยู่ ทุ่มเทเลยครับจังหวะนี้จะโดนใครไหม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  flicker ไม่โดนสักตัว จะเข้าไปตีธรรมดา เฮ้ยไคโดออกมาอย่างนี้ก็ตามมาเลยเพื่อนตามมาตามมา เรียบร้อยครับคิวที่1มาตัวไหนอีกนิกะนิกะ โหไม่ตายอ่ะเลือดเหลือนิดเดียวเอง มาเอายังไงยังไงจังหวะ2แล้วกัน โอเคครับ perfect dodge แล้วก็ รับไปอ้าวไม่โดนนิกะโซโลมารับแทน โอเคไม่เป็นไรคุ้มเหมือนกัน เฮ้ยชิง2ธง เอาได้ยังไงเราอยู่คนเดียวซะด้วยตอนนี้ เอาตัวไหนก่อนดีวะตัวนี้ก่อนดีกว่า มาเพื่อนเรามาหานายแล้ว บังอาจมาชิงธงเรา ว่ะพลาดเหมือนกันว่ะเขินจังเลย โอเคอาคาขึ้นมาเติมแล้ว มาคามินาริอ้าวไปทางนู้นก็เสร็จสิครับอย่างนี้ ปึ๊บเข้าให้โอ้โหลดนิดเดียวเอง มาหลงมาก่อน มาเลยหลงมาเจอกันก่อนก็ได้มากำลัง ดวลกับนิกะอย่างสมศักดิ์ศรีอยู่เลย 2-1 อ่ะ หลงโผล่มาอย่างนี้ก็ โอเคแล้ว ก็รับไป1หมัดเอาไม่ตายอีกแล้วตีธรรมดา โอเคเอบาซ่าเกียร์4นะครับ แล้วก็ตามด้วยนิกะ รับไป เป็นที่เรียบร้อย โอเคแล้วก็มาชิงธงกันต่อ ใน minimap โผล่ขึ้นมาละ1ตัวฝั่งธงบี แต่เราอยู่2อ่ะ ดึงไหวไหมวะดึงไหวสิ เฮ้ยเขาโผล่มาละ2ผมว่ามันต้องไปช่วยละ มาเพื่อนมาเพื่อน มันมีอะไรกันตรงนั้น ไหนมาลองคุยกันหน่อยสิโซโล พุ่งเข้ามาสิ รับไป อ้าวไม่ตายอีกแล้ว โอ้โหอาคาเลือดเหลือแค่นิดเดียวเอง อย่านะอย่านะอย่านะจะจบ 4-1 ได้ไหมจะจบ 4-1 ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอเค2วิ ก็ชนะกันไปเลยสิครับเจอแบบนี้เข้าไป
格下のお前がいなくて
คิดรอได้ โอเคครับ เขาก็เดินไล่ดึงธงดีอยู่เหมือนกัน ยังไงก็จบแล้วคลิปนี้ในแรง SS ต้นๆนะ ผมคะแนนอยู่ที่ 300 ละ ไม่ค่อยมีเวลาอัดแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยประเด็น แต่ก็ยังไงผมก็จะทำคลิปด้วยความตั้งใจแล้วก็พัฒนาฝีมือต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆ อยากจะบอกหรืออยากจะฝากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และสุดท้ายแล้วสำหรับ EP นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันสำหรับ EP หน้า สวัสดีครับ